เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบหก นาฬิกา เทศบาลตำบลเวียงป่าเป้า นำโดยนายนิคมนามเสถียร นายกเทศมนตรีตำบลเวียงป่าเป้า จัดโครงการ บ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง Kick Off ปฏิบัติการ เก้าสิบ วัน ปลูกผักสวนครัว โดยมีนายวุฒิกร คำมา นายอำเภอเวียงป่าเป้า ให้เกียรติมาเป็นประธาน ซึ่งโครงการดังกล่าว มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ลดค่าใช้จ่ายของประชาชน ในภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว เนื่องจากปัญหาการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ณ บริเวณหลังสำนักงานเทศบาลตำบลเวียงป่าเป้า อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย งานประชาสัมพันธ์ เทศบาลตำบลเวียงป่าเป้า รายงาน